โอเคนะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOMURA XD กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับฟาร์มเลเวลยังไงให้ไวๆนะครับจะมาแนะนำเซตเบ็ดที่มีทั้งหมดในตอนนี้นะครับสำหรับการฟาร์มเลเวลนะครับฟาร์มจุดไหนใช้อะไร buff อะไรนะครับสำหรับการฟาร์มเลเวลที่ไวที่สุดในตอนนี้นะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับเบ็ดที่ผมแนะนำนะครับเป็นเบ็ด Rod of the Depths นะครับเบ็ดดีเบ็ดเดิมมันเจ้าเก่านะซึ่งมันจะมีเบ็ดใหม่มานะครับก็คือ Wisdom Wisdom Rod อันนี้นะครับสำหรับฟาร์มเวลเนี่ยซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ดีนะผมไม่แนะนำนะครับที่จะมาฟาร์มในเซตนี้นะซึ่งดูครับ lure speed ศูนย์ control แค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับแล้วก็ resilience ศูนย์นะครับน้ำหนักแค่ แปดร้อย ซึ่งบอกเลยว่าไม่พอนะครับสำหรับการนำมาฟาร์มเลเวลนะครับซึ่งปลาเดี๋ยวนี้มันดีดดิ้นกันมากยิ่งปลา mythical เนี่ยบอกเลยว่าเอาไม่อยู่นะครับโอเคซึ่งเบ็ดที่ผมแนะนำก็คือเบ็ด Rod of the Depths นะครับแล้วก็ buff Clever นะครับหรือ buff level คูณสองนั่นเองนะครับโอเคและเหยื่อที่แนะนำนะครับแนะนำเป็นเหยื่อ seaweed นะครับซึ่งมันจะเพิ่ม luck หรือโชคเนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่ม resilience สิบ speed ยี่สิบนะครับซึ่งเราก็ต้องเช็คประมาณ สี่ห้า รอบนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับการตกปลาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เพิ่ม resilience อีกสิบนะครับก็เป็น resilience ยี่สิบแล้วก็เพิ่มโชคอีกสามสิบห้านะครับเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าโอเคซึ่ง resilience แค่นี้ ยี่สิบ ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการฟาร์มเวลของเรานะครับโอเคซึ่งการตกได้เลเวลสูงสุดในครั้งหนึ่งเนี่ยเราสามารถตกครั้งหนึ่งแล้วได้เลเวลสูงสุดเนี่ย สองหมื่นสี่พัน เลเวลเลยนะครับซึ่งวิธีที่เราจะได้ สองหมื่นสี่พัน เลเวลเนี่ยเราต้องตกได้ตัวไอโมซาซอรัสนะครับไอไอตัวนี้นะครับโมซาซอรัสนะครับเป็นปลาระดับ mythical นะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมันจะลบอยู่ที่ เจ็ดสิบห้านะครับเมื่อตกได้เนี่ยจะได้ เอ็กซ์ พี หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับถ้าตกแบบ perfect นะตกแบบ perfect คือยังไงคือตกแบบไม่ให้หลอดขาวนะครับหลุดจากหลอดดำนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนี่ครับเช็คสอง สาม สี่นะสี่รอบอ่ะ perfect นะครับสังเกตตรงไอ้หลอดสีเทาๆนะครับเนี่ยแล้วเราก็เป็นหลอดสีขาวนะครับ เราต้องคุมหลอดสีขาวๆเนี่ยห้ามให้หลอดสีเทาเนี่ยหลุดออกไปจากขอบขาวนะครับถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะติดสถานะ perfect นะครับนะผมตกให้ดูอีกทีหนึ่งเซตนี้จะเช็คประมาณสี่รอบนะครับนี่ แล้วก็คุมหลอดขาวครับคุมสีขาวให้อยู่ในให้สีเทาเนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะครับ คุมให้ได้ครับจนกว่าปลาจะกินหมดปุ๊บ นี่ครับมันจะเป็นสถานะ perfect นะครับซึ่งถ้าติด perfect เนี่ยถ้าตกโมซาซอรัสเนี่ยถ้าติดสถานะ perfect เนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับและถ้าหากเราโชคดีเนี่ยไอ stand เนี่ยมันก็หยิบโมซาซอรัสขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมาอีก หกพัน นะครับซึ่งจากที่เราตกตอนแรก หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยและได้จากไอ stand อีก หกพัน ก็จะเป็น สองหมื่นสี่พัน นะครับซึ่งนั่นก็คือวิธีการที่เราสามารถตกหนึ่งครั้งได้เลเวล สองหมื่นสี่พัน นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับมันตกได้ง่ายก็ไม่ใช่มีแค่โมซาซอรัสนะครับอย่างไอเฮลิคอปเปียนเนี่ยตกครั้งนึงเนี่ยถ้าเราได้ perfect เนี่ยเราจะได้เลเวลจากมันนะครับหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถ้าเราตกแบบ perfect นะแต่ถ้าเราตกได้แบบไม่ perfect เนี่ยก็จะได้แค่ หมื่น นะครับแล้วถ้าเราโชคดีเนี่ยตกแบบ perfect ปุ๊บแล้วก็ไอ stand เราเนี่ยมันหยิบไอเฮลิคอปเปียนมาอีกตัวนึงเราจะได้เลเวลสูงสุดถึง สองหมื่น เลยนะครับซึ่งก็เยอะอยู่นะครับ สองหมื่น แบบเยอะเยอะจริงเยอะมากทำให้เราสามารถอัพเลเวลได้แบบรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็อีกตัวนึงครับรู้จักเบสแอรี่นะครับมันมี mythic สองตัวใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ใกล้กับทะเลครับซึ่งเราสามารถตกได้ colossal squid ครับหรือไอปลาหมึกตัวยักษ์นะปลาหมึกยักษ์ใน ocean เนี่ยแหละครับตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราตกหมึกตัวนี้เนี่ยที่ลบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดี๋ยวได้ระดับ perfect นะครับเราจะได้เลเวลอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน อี เอ็กซ์ พี นะครับสำหรับการตกหมึกแบบ perfect นะแต่ถ้าหากเราตกได้แบบไม่ perfect เนี่ยเราก็ได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับและถ้าหากเราโชคดีนะครับตกหมึกตัวนี้ได้แบบ perfect แล้วเนี่ยแล้วไอ stand เนี่ยมันยกหมึกมาให้เราอีกตัวหนึ่งเราก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ส สองหมื่นสี่พัน เหมือนกับตอนที่เราตกไอโมซาซอรัสเลยนะครับแต่ถ้าหากเราโชคไม่ดีเนี่ยตกได้แบบไม่ perfect แต่ว่า Stan เนี่ยมันหยิบปลาหมึกขึ้นมาให้เราอีกตัวนึงเราก็จะได้ EXP ถึง สองหมื่นนะครับซึ่งก็เยอะอยู่ดีนะครับอ่ะเรามาดูถ้าหากเราตก mythical ไม่ได้เนี่ยแล้วเราได้แต่ปลาทองอ่ะปลาทองมีอะไรบ้าง มีตัวนี้นะครับจินซุ ลีด ฟลอปปี้ดังลีโอนะครับซึ่งตัวที่ออกบ่อยสุดๆก็จะเป็นตัวจินสุตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวดังตัวนี้ไอสองตัวนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับอ่ะผมจะยกตัวอย่าง สอง ตัวนี้แล้วกัน อย่างไอตัวจินสุนะครับไอปลาจินสุเนี่ยถ้าเราตกได้แบบ perfect นะครับเราจะได้ EXP หมื่นแปดพัน นะครับแต่ถ้าหากเราตกได้แบบไม่ perfect เนี่ยจะได้แค่ เจ็ดพันสองร้อย นะครับแต่ถ้าหากเราโชคดีเนี่ยตกได้ตัวนี้แบบไอตัวจินสุเนี่ยแบบ perfect นะครับแล้วก็ Stan เนี่ยยกปลาตัวนี้ขึ้นมาให้เราอีก เราก็จะได้ EXP ถึง หมื่นสี่พัน เลยนะครับ หมื่นสี่พันสี่ร้อย มั้งประมาณ หมื่นสี่พันสี่ร้อย EXP นะครับถ้าเราโชคดีนะ แล้วก็ไอตัวนี้ครับดังเลโอถ้าเราตกได้แบบ perfect เนี่ยเราจะได้ EXP หมื่นสองพัน นะครับแต่ถ้าหากไม่ perfect เนี่ยจะได้แค่ แปดพัน นะครับแต่ถ้าหากเราโชคดีเนี่ยตกได้แบบ perfect แล้วไอ Stan ยกไอตัวนี้ขึ้นมาให้อีกเราก็จะได้ EXP หมื่นหกพัน นะครับก็เยอะนะครับเยอะอยู่ดี แต่ถ้าหากเราตกได้แบบไม่ perfect เนี่ยได้แค่ แปดพัน นะครับแล้วก็ Stan ยกให้อีกก็จะได้เป็น หมื่นสองพัน ก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับ ซึ่งนี่คือวิธีอัพเลเวลให้ไวที่สุดนะครับสำหรับตอนนี้นะ ซึ่งแนะนำเป็น Buff Cleaver ตรงนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มี game pass คูณสองเนี่ย EXP ก็ได้เยอะแบบที่ผมบอกมาเมื่อกี้เลยนะ ส่วนใครที่ไม่มี EXP คูณ สอง ตรงเนี้ยแนะนำให้ไปเติมกันมานะทุกคน ซึ่งร้านเดี๋ยวนี้มันเป็น rate หกนะครับ ราคาก็ได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาทมั้งราวๆนี้แหละครับ ไม่เกินนี้หาตามร้านกด game pass นะครับ จากแอดมินกลุ่มหรือร้านที่เชื่อถือได้นะครับ แนะนำให้ไปกดมานะครับ ถ้าใครที่อยากฟาร์มเลเวลไวๆนะ มี buff ตรงนี้คูณสองนะครับ มี buff Cleaver อีกคูณ สอง ก็เป็นคูณ สี่ นะครับ แล้วผมแนะนำให้ไปซื้อ luck จากเมอร์ลินนะครับ lucky จากเมอร์ลินนะครับ จะเพิ่ม boost lucky อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ซื้อออโรรามาเปิดนะครับสำหรับใครที่อยากฟาร์มเลเวลเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีตังค์นะครับ แค่คุณลงทุน ห้าแสนแรกเนี่ยแล้วมาตกปลาตรงเนี้ยคุณก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับ คุณก็สามารถได้เงินอีก ห้าแสนเนี่ยไปซื้อออร่าในครั้งต่อไปได้นะครับ มีเงินหมุนเวียนแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าต้องเก็บปลานะทุกคน ได้ปลาก็เอาไปขายมาซื้อออโรราเรื่อยๆเลยครับ ซื้อออโรราซื้อ luck ผัดกันไปครับเลเวลคุณจะขึ้นไวมากภายใน หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นครับ ถ้าคุณขยันจริงๆนะ อดหลับอดนอนนะครับ อย่างผมนี่นั่งเล่นฟาร์มทั้งวันนะครับ ไลฟ์ตั้งแต่หนึ่งทุ่มนะครับ ลงไลฟ์ห้าทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็นั่งเล่นต่อจนถึงแปดโมงประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับการอัพเลเวลสำหรับจุดที่แนะนำให้มาตกนะครับ เป็นรอบๆเกาะใหม่เลย รอบๆเกาะ Ancient เลยนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นน้ำตกตรงนี้นะครับจะเป็นข้างหน้าตรงนู้นหรือว่าตรงนู้นก็ได้นะครับรอบๆเกาะใหม่ได้หมดเลยหรือจะเป็นข้างบนแต่ข้างบนไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แนะนำให้เป็นข้างล่างนี่แหละรอบๆเกาะนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะตกได้ Colossal Squid นะครับหรือไอปลาหมึกนั่นเองโอเคสำหรับใครที่อยากใช้ไอเบ็ด Wisdom นี่ครับผมไม่ค่อยแนะนำในการตกเกาะนี้นะครับ ส่วนใครที่อยากใช้เบ็ดนี้ตกนะ แนะนำไปตกที่เกาะ Forsaken Shores นะครับ ซึ่งมันจะเสียเวลาในการเช็คมากๆนะครับ เพราะว่า lure speed มัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึงคุณจะใส่ lure speed หกสิบ ไปเนี่ย มันก็จะไปลบ resilience ของคุณนะครับทำให้ปลาของคุณเนี่ยมันดิ้นขึ้นนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำให้ใช้เบ็ด Wisdom นะ โอเค ใช้ Rod of the Depths นี่แหละครับ ดีละ เบ็ดดี เบ็ดเดิม เบ็ดเทพนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้วิธีไปเอาเบ็ดนี้นะครับ สามารถไปดูคลิปในช่องผมได้นะครับ ผมสอนวิธีไปซื้อเบ็ดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย